ไวรัส NPV หรือ Nucleopolyhedrovirus เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคกับแมลง มีความเฉพาะเจาะจงต่อแมลงเป้าหมาย ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูพืชมากที่สุด สำหรับประเทศไทยมีการผลิตเชื้อไวรัส NPV 3 ชนิด 1. เชื้อไวรัส NPV หนอนกระทู้หอม 2. เชื้อไวรัส NPV หนอนกระทู้ผัก 3. เชื้อไวรัส NPV หนอนเจาะสมอฝ้าย พืชอาหารของหนอนทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ พืชผัก เช่น ตระกูลกะหล่ำ หน่อไม้ฝรั่ง พริก กระเจี๊ยบเขียว หอม มะเขือเทศ พืชไร่ ข้าวโพดหวาน ถั่วเขียว มันฝรั่ง ไม้ดอก กล้วยไม้ ดาวเรือง เบญจมาศ กุหลาบ ไม้ผล องุ่น ส้ม แตงโม เมื่อหนอนกินไวรัสที่ปะปนอยู่บนใบพืช ไวรัสจะเข้าสู่กระเพาะอาหารส่วนกลาง ผลึกโปรตีนที่ห่อหุ้มอนุภาคไวรัสจะถูกย่อยสลายโดยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง อนุภาคของไวรัสจะหลุดออกมาทำลายเซลล์กระเพาะอาหาร ทำให้หนอนลดหรือหยุดการกินอาหาร ผนังลำตัวหนอนเริ่มซีดจาง จากนั้นอนุภาคไวรัสจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น และเข้าทำลายอวัยวะต่างๆในตัวหนอน ผนังลำตัวหนอนจะบวม มีสีขาวครีม หนอนจะไต่ขึ้นที่สูง และตายห้อยหัวและส่วนท้องเป็นรูปตัววีหัวกลับหรือ V shape ผนังลำตัวหนอนจะแตกง่ายและมีสีดำ เนื่องจากไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดในธรรมชาติต่อไป โดยทั่วไปไวรัสจะทำให้หนอนเกิดโรคและตายเป็นเวลา 2-7 วัน ปริมาณการใช้ที่เหมาะสม ระบาดน้อย พ่นทุก 7-10 วัน อัตรา 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ระบาดปานกลาง พ่นทุก 5-7 วัน อัตรา 15 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ระบาดรุนแรง พ่นวันเว้นวันจนกว่าหนอนจะลดลง อัตรา 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร คำแนะนำการใช้ สำรวจและประเมินการระบาดของหนอน ก่อนที่จะทำการพ่นเชื้อไวรัส NPV เลือกใช้เชื้อไวรัส NPV ให้ตรงกับชนิดหนอน กำหนดอัตราการใช้และช่วงเวลาการพ่นที่เหมาะสม ผสมสารจับใบทุกครั้งที่ทำการฉีดพ่น ควรพ่นติดต่อกันอย่างน้อย 2 ครั้ง ปรับหัวฉีดให้มีละอองขนาดเล็กที่สุด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการพ่นเชื้อไวรัส NPV ข้อดีของเชื้อไวรัส NPV มีความเฉพาะเจาะจงต่อแมลงเป้าหมาย มีความปลอดภัยต่อแมลงศัตรูธรรมชาติหรือแมลงที่เป็นประโยชน์ หนอนไม่ต้านทานต่อเชื้อไวรัส แพร่ระบาดได้เองตามธรรมชาติ สามารถใช้ทดแทนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ปลอดภัยต่อคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม การต่อเชื้อไวรัส NPV มี 2 แบบ แบบที่ 1 ทำการสำรวจหนอนที่ต้องการพ่นเชื้อไวรัส NPV ทำการฉีดพ่นเชื้อไวรัส NPV ในแปลงที่ต้องการต่อเชื้อ ประมาณ 5-7 วัน ทำการสำรวจหนอนที่ตายจากเชื้อไวรัส NPV เก็บหนอนที่ตายจากเชื้อไวรัส NPV ลักษณะสีขาวขุ่นหรือสีครีม เก็บใส่ขวดสีชาประมาณ 40 ตัว เติมน้ำสะอาดให้ท่วมตัวหนอน สามารถใช้ฉีดพ่นได้ทันที โดยอัตราการใช้หนอน 40 ตัวต่อน้ำ 20 ลิตร แบบที่ 2 อุปกรณ์ กล่องพลาสติกพร้อมฝาเจาะบุผ้าตะข่าย เก็บพืชในแปลงที่ทำการฉีดพ่นเชื้อไวรัส NPV ใส่กล่องพลาสติก คัดเลือกหนอนประมาณ 20 ตัวต่อกล่อง พร้อมปิดฝา ประมาณ 5-7 วัน หนอนจะตายจากเชื้อไวรัส NPV เก็บใส่ขวดสีชา เติมน้ำให้ท่วมตัวหนอน ปิดฝาขวดให้สนิท และนำเก็บในตู้เย็นช่องแช่ผักได้นาน 1 ปี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย กรมส่งเสริมการเกษตร
เยี่ยว